สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะมาสอนการใช้งานระบบสร้างวิดีโอโฆษณาปักตะกร้าสินค้ากันนะครับ เริ่มต้นให้เข้าเว็บไซต์ adverra ai dot com video A I จากนั้นกดที่ปุ่มเริ่มใช้งานด้านขวาบน ถ้าใช้งานบนโทรศัพท์หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ กดเข้าไปแล้วเลือกเริ่มใช้งานได้เลย หากยังไม่ได้ล็อกอินระบบจะพามาหน้าเข้าสู่ระบบ ให้กดเข้าสู่ระบบด้วย Gmail เมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วจะเข้าหน้าหลักของระบบ ซึ่งมีหลายเครื่องมือให้เลือก ให้มองหาหมวดสร้างวิดีโอโฆษณาปักตะกร้าโซเชียลแล้วกดเข้าไปครับ เข้ามาแล้วจะเห็นหน้าฟอร์มสร้างวิดีโอเริ่มจากใส่ชื่อโปรเจกต์ซึ่งระบบตั้งให้ให้อัตโนมัติอยู่แล้ว ต่อมาคือเลือกความยาววิดีโอ เช่นสำหรับ Shopee แนะนำ สิบสามถึงสิบห้า วินาที สำหรับ TikTok แนะนำ ยี่สิบหกถึงสามสิบ วินาที เพื่อให้มีเวลาเล่าเรื่องมากขึ้น จากนั้นเลือกสไตล์โฆษณาแบบประเทศว่าต้องการแนวไทย จีน ญี่ปุ่น เกาหลี หรือยุโรป เพื่อให้ภาพและตัวละครในวิดีโอมีโทนสอดคล้องกับประเทศนั้นๆ ส่วนภาษาบทพูดจะเลือกได้หลายภาษาเช่นกันครับ ถ้าเลือกไทยระบบจะแสดงสคริปต์ภาษาไทยให้ และเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้ระบบพูดอัตโนมัติ หรือจะพากย์เสียงเองภายหลัง แนะนำว่าถ้าเป็นภาษาไทยควรพากย์เองภายหลังจะชัดกว่า สัดส่วนวิดีโอเป็นแบบแนวตั้ง เก้าสิบหก เหมาะกับการลงโซเชียลโดยเฉพาะ ประเภทผู้รีวิวมีให้เลือก สี่ แบบคือ Regular เหมือนคนทั่วไปรีวิวจากมือถือ Hands โชว์เฉพาะมือที่ถือสินค้า Influencer มีนางแบบพูดหรือถือสินค้า แบรนด์วิดีโอแบบทางการเน้นภาพลักษณ์แบรนด์ ข้อความบนวิดีโอแนะนำใช้ภาษาอังกฤษเพราะระบบอ่านแม่นที่สุด หรือหากไม่ต้องการให้มีข้อความก็สามารถปล่อยว่างได้ครับ สไตล์ของคลิปมีให้เลือกเช่น ป้ายยาแก้ปัญหาตลก ให้ความรู้เล่าเรื่องดราม่าหรือกำหนดเอง ถ้าเน้นขายเร็วใน Shopee แนะนำป้ายยา แต่ถ้าอยากให้มีเนื้อหาให้ความรู้แนะนำให้ความรู้บวกฮุกบวกสินค้าแก้ปัญหาจะดูมืออาชีพกว่า ต่อมาคือรายละเอียดสินค้าใส่ชื่อสินค้าลักษณะสีกลิ่นหรือคุณสมบัติเด่น ถ้าเป็นสินค้าที่มีเนื้อครีมหรือน้ำยาในหลอดควรระบุสีไว้ให้ระบบเข้าใจตอนสร้างภาพ และสามารถระบุเพิ่มได้ เช่น อยากให้พูดถึงราคา หรือไม่ต้องพูดถึงราคาก็ได้ อัปโหลดรูปภาพสินค้าอย่างน้อย สอง รูป เพื่อให้ระบบเข้าใจมุมมองของสินค้าได้ชัดเจน แนะนำให้เห็นโลโก้ชัด และถ้ามีภาพหลายมุมจะช่วยให้วิดีโอดูสมจริงไม่โป๊ะครับ เมื่อกรอกครบแล้วให้กดสร้างโฆษณาระบบจะแจ้งราคา เช่น วิดีโอ สิบสามถึงสามสิบ วินาที ราคา สิบห้า บาท วิดีโอ ยี่สิบ หากถึง สามสิบ วินาที ราคา สามสิบ บาท ก่อนกดสร้าง อย่าลืม เติมเครดิตก่อน โดยกดที่ปุ่ม เติมเงิน บนหน้าหลัก เริ่มต้นขั้นต่ำเพียง ห้า บาท เติมเสร็จแล้วเครดิตจะขึ้นให้อัตโนมัติ จากนั้นกดกลับมาหน้าสร้างวิดีโอแล้วกดสร้างโฆษณาได้เลย ระบบจะประมวลผลอัตโนมัติใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบห้า นาที เสร็จแล้วสถานะจะขึ้นว่าเสร็จสมบูรณ์ สามารถกดดูหรือดาวน์โหลดวิดีโอได้ทันที หากต้องการเพิ่มเสียงพากย์เอง ให้กดที่พากย์เสียงเอง สามารถอัปโหลดเสียงหรือกดสร้างเสียง เอ ไอ เพื่อให้ระบบพากย์ให้ได้เลย เลือกเพศของเสียง ความเร็ว และสำเนียงตามต้องการ ระบบจะคำนวณเครดิตให้ทันที เมื่อได้เสียงที่ต้องการแล้วกดรวมเสียงกับวิดีโอ สามารถเลือกได้ว่าจะให้เสียงดนตรีอยู่พื้นหลัง หรือแทนที่เสียงเดิมทั้งหมด แนะนำให้เลือกเก็บเสียงเดิมเป็นพื้นหลัง จะได้ยินทั้งเสียงพูดและดนตรีประกอบพอดีครับ หลังรวมเสียงเสร็จสามารถกดดาวน์โหลดได้ทันที ในมือถือ iPhone จะสามารถบันทึกเข้าคลังวิดีโอโดยตรง หากต้องการสร้างวิดีโอใหม่สามารถกดสร้างใหม่ได้เลย ระบบจะจำค่าที่เคยตั้งไว้ทั้งหมด ยกเว้นรูปภาพที่ต้องอัปโหลดใหม่ สร้างพร้อมกันได้สูงสุด ยี่สิบ วิดีโอ และระบบจะเก็บไว้ สามถึงเจ็ด วันก่อนลบอัตโนมัติ เพียงเท่านี้ก็สามารถสร้างวิดีโอโฆษณาปักตะกร้าสำเร็จได้ง่ายๆ ภายในไม่กี่นาทีครับ